เขาว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้จะเป็นอะไรในวันหน้าไม่ต้องไปคิดหรอกวันนี้ผู้ใหญ่เป็นคนมีสติให้ได้ก่อนนะผู้ใหญ่นะแน่นอนถ้าเป็นอีแม่ตัวจริงจะต้องมีเรื่องโกโก้เรื่องเออเรื่องเดอเดอมาเล่าให้ฟังแน่นอน
แต่ และ วันนี้เรื่องอะไรอีกล่ะทีนี้
ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้อีแม่ไม่ได้จะทำโพสต์เอาภาพสวยหรืออะไรนะลืมไปว่าตึกเปิด
อีแม่
10 โมงตอนนี้9โมงครึ่งนั่งรอและที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็คือจุดเกิดเหตุของการไร้สติของอีแม่ในวันนี้เวลา
จ้ะ ขณะ
5:30 น.ตี 5:30นั่นแหละทุกคนฟังไม่ผิดหรอกลูกชายอีฉันตื่นมาด้วยอาการฉี่ทะลักเพิดจ้าแล้วนางก็หิวข้าวอีแม่ก็เลยอ่ะงั้นลุกมากินข้าวเช้ากันเลยส่วนอาการตอนนี้คืองงทั้งแม่ทั้งลูกง่วงทั้งแม่ทั้งลูกแต่น้องโรเบโต้นางฝืนนางไม่ยอมนอนต่อแม่เองก็ไม่ได้มีความหิวคงหิวข้าวเลยนะเห็นลูกกินก็อ่ะกินด้วยแล้วกันให้มันจบๆไปก็ลากยาวมาจนถึง
อี
9:30เนี่ยแหละและก็ได้เวลาพาลูกไปเข้าคลาส
เออ
อีแม่มีฟิลเตอร์ใหม่มาแนะนำเลิศมากทุกคนต้องไปลองใส่ฟิลเตอร์หน้าสดคิดว่าซอมบี้เอาจริงๆมองแวบแรกอะคิดว่ามาธีมฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงนี้อารมณ์ไม่ต้องแต่งหน้าหน้าสดไปเหอะเขาคิดว่าเป็นผีลองไปกดเล่นดูเนาะใน
ก่อน เออ
IG ฟิลเตอร์ของ Ice ใครเล่นแล้วบอกด้วยนะว่าชอบเปล่านี่ลูกชายก็เหมือนจะง่วงง่วงแต่นางก็ไม่ยอมนอนลากยาวตั้งแต่ 5:30ล่าสุดนั่งกัดกินรองเท้าตัวเองแล้วนึง
หนูจะกินรองเท้าไม่ได้นะลูก
อ่ะถึงสักทีเอาอีแม่เอา fit check หน่อยตอนก่อนมีลูกสะพายกระเป๋าถือสวยๆตอนนี้กระเป๋ากีฬาก็มาเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าในคลาสจะเป็นยังไงบ้างเพราะไม่ได้มา3 เดือนกว่าแล้วล่าสุดน้องโรเบโต้กลับบ้านไปไม่สบายอีแม่ก็เลยลากยาวไม่ได้พานางมาจนถึงวันนี้เนี่ยแหละต้องบอกก่อนนะว่าคลาสที่ห้องสมุดเนี่ยเป็นสวัสดิการของรัฐบาลเราสามารถเข้ามาจอยคลาสที่ห้องสมุดใกล้บ้านได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวหลากหลายคลาสให้เลือกอย่างของน้องโรเบโต้เนี่ยก็จะเป็นคลาสของเด็กอ่อนที่อายุไม่เกิน1
ก็รอบ เออ เรา เขาก็จะมี
ปีหรือเป็นเด็กอ่อนที่ยังเดินไม่ได้คลาสนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นคลาสฟรีแต่ว่ากิจกรรมที่ทำในคลาสเขาก็ดูใส่ใจแล้วก็ดูหลากหลายมากๆเลยนะหรือว่าใครที่มีลูกที่โตขึ้นมาหน่อยนางก็จะมีคลาสสำหรับเด็กประถมเด็กมัธยมพวกบอร์ดเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยใครชอบงานฝีมือจะมาคลาสงานฝีมือนางก็มีให้นะพวก
อย่าง หรือ หรือ
book club เล่านิทานก่อนนอนอะไรมีหมดเลย
ส้มแอปเปิ้ล ใช่ไหมคะ
อีตอนแรกแม่คิดนะว่าแบบมันจะเร็วไปหรือเปล่าสำหรับการที่พาน้องโรเบโตมาเข้าคลาสก่อนอายุ1 ขวบเนี่ยตอนครั้งแรกที่พาน้องโรเบโตมาเข้าคลาสตอนนั้นน้อง6 เดือนได้แต่แม่เจอเด็ก baby ที่แบบ1 เดือนมาแม่เลยแบบโอ๊ยเราคงไม่เร็วไปแล้วแหละแต่คลาสเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเราคนเป็นแม่เนี่ยต้องมานั่งเรียนมานั่งร้องเพลงมานั่งเล่นกับลูกทำให้เราเพิ่มเวลาในการที่เราเล่นกับลูกไปในตัวด้วยเลยและก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กอายุต่ำกว่า1 ปีเนี่ยได้พบกับเพื่อนในวัยเดียวกันมันวัยเดียวกันจริงๆนะวันนี้โรเบโตเจอเพื่อนที่เกิดวันเดียวกันเวลาใกล้เคียงกันอีแม่ก็ make friend กับแม่เขาเมามันเกิน
เออ อีแม่ก็
โอ้ยลูกช็อตเมื่อกี้แม่หัวใจจะวายวิ่งไปจับแทบไม่ทันฉายแววเป็นหนุ่มเจ้าสำราญแล้วหนึ่งเจอสาวสวยไม่ได้เลยนะลูกเราตะกี้เมาเพลินลืมบอกไปจริงๆอ่ะที่บอกว่าไม่ได้เสียเงินอ่ะรัฐบาลเขาก็หักไปจากเงินภาษีที่พวกเราเสียไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยแหละจากคลาสที่ห้องสมุดก็ยังมีพวกโรงเรียน
เออ นอก
school bus อะไรอย่างเงี้ยห้องสมุดที่นี่ก็ไม่ได้มีแต่หนังสือให้เด็กๆอ่านนะเขาก็ยังมีของเล่นพวกเสริมทักษะต่างๆ
และ
ให้เด็กยืมเล่นด้วยว่าเหล่าแม่ๆที่นี่ถ้าเกิดไม่อยากซื้อของเล่นไปเกลื่อนที่บ้านก็คือสามารถพาน้องๆมาเล่นที่นี่ได้เลย
เอาเป็น
แถมได้เล่นกับเพื่อนๆอีกต่างหากเนี่ยอย่างแม่ทุกครั้งที่พาน้องโรเบโตมาเข้าคลาสหลังจากจบคลาสเสร็จแม่ก็จะต้องพาน้องโรเบโตมาเล่นของเล่นที่โซนของเล่นเด็กเนี่ยโดยเฉพาะพี่หมาแดงตัวนี้น้องโรเบโตชอบมากคือเห็นทีไรก็ชี้มือแล้วก็แอะแอะแอะอยากไปหาพี่หมาแดงทุกครั้งแต่พี่หมาแดงเขาไม่ให้จับไงลูกงั้นหนูอยู่กับแม่หมาดำไปก่อนนะเดี๋ยวแม่หมาดำเล่นกับหนูเองไม่เป็นไรลืมไปอีกอย่างหนึ่งที่อยากอวยยศให้ห้องสมุดที่นี่คือแบบมงต้องลงแล้วก็คือระบบการคืนหนังสือที่นี่คือปังปุริเย่มากไม่ต้องไปหาบรรณารักษ์เลย
เนี่ย โดย เกือบ ระบบ
แค่วิ่งมาหย่อนลงกล่องตรงกำแพงเนี่ยคือง่ายมากแต่ว่าอีกอย่างเขาคงอยากลดการจราจรติดขัดในห้องสมุดด้วยละมั้งจะอวยยศให้ห้องสมุดที่นี่และอีแม่ต้องอวยยศให้เด็กชายโรเบโตด้วยนางง่วงนอนไม่ไหวแต่นางไม่งอแงเลยแม้แต่นิดเดียววันนี้เอ็นดูเอ็นดูฝืนตัวเองไม่ยอมนอนนะเนาะจากตี
และนอกจาก
5:30ตอนเนี้ยเที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้ว ไม่ไหวก็อย่าฝืนเด้อลูกเด้อเราไม่มีไปไหนกันแล้วเดี๋ยวกลับบ้านขอขอบคุณทุกคนมากเด้อที่อดทนฟังเสียงแม่มาจนถึงตอนนี้
ต้อง
อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนเด้ออีแม่ขี้เหงาเดี๋ยวจะมาเมาเรื่อยๆนี่ลูกก็หลับแล้วขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย
นี่